ดาราสาวยอมรับนิทานนางร้ายใจดีกับลูกหนี้มือที่สามคือเธอเอง หลังเพจดังเจ๊มอยหนึ่งศูนย์แปด วี หนึ่งได้ออกมาล่านิทาน เรื่องนางร้ายผู้ใจดีกับลูกหนี้มือที่สามของเธอโดยเรื่องราวมีอยู่ว่า นางร้ายผู้ใจดี ฟ้องชู้สิบล้านบาท แต่ศาลไกล่เกลี่ยเหลือหกล้านสุดท้ายจบที่สามล้าน อีกทั้งยังให้ผ่อนชำระได้หกปี แต่กระนั้นลูกหนี้มือที่สามก็ชดใช้มาเพียงแค่สามแสนบาท แถมยังบล็อกนางร้ายทุกช่องทางใช้ชีวิตหรูหราฉ่ำ ทำเอานางร้ายทนไม่ไหว ใช้ทนายจัดการเรื่องยึดทรัพย์ บังคับคดี แต่ต้องน้ำตาไหล เพราะไม่มีทรัพย์ใดๆให้ยึด ซึ่งหลายคนก็โยงว่า นิทานดังกล่าวไปคล้ายกับเรื่องราวของนางร้ายสุดแซ่บ หนิงปณิตาล่าสุดสาวหนิง ออกมายอมรับกับปากว่า เป็นเรื่องของเธอเองจริงๆ หนิงว่าเขาก็คงเดาไม่ผิดก็ตามนั้นที่เขาเขียนเรื่องเงินจำตัวเลขไม่ได้ว่าได้รับมาแล้วเท่าไหร่น่าจะประมาณไม่น่าจะเกิน ห้าแสน บาทในปีแรกที่มีการตัดสินต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนิงมีทนายดูแลก็เป็นเรื่องของทนายให้ทนายเป็นคนดูแลไปซึ่งเงินทั้งหมดจากสิบล้านเหลือหกล้านแล้วก็เหลือสามล้านแล้วก็ให้ผ่อนอีกปีละ ห้าแสน แต่หนิงไม่แน่ใจว่าให้ผ่อนจำนวนกี่ปีหรือว่ารวมเท่าไหร่เอาจริงๆก็คือเกือบสองปีแล้วมันก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ณปัจจุบันได้ประมาณ ห้าแสน บาทถ้าหนิงจำไม่ผิดตัวเลขแค่ประมาณปีแรกอันนี้ต้องขอโทษถ้าตัวเลขมีการผิดพลาดคือน่าจะสักประมาณ สามแสน กว่าบาทประมาณนี้เรายังมีความคาดหวังว่าจะได้ครบตามจำนวนต้องบอกว่าในส่วนตัวทำงานตอนนี้ก็แอบลืมเรื่องนี้ไปพอดีว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีข่าวคล้าซึ่งตอนนี้ในแง่ของคดีที่หนิงให้ทนายตามเป็นยังไงบ้าง คือทนายเป็นคนดูแลไปซึ่งทนายเองเขาก็ตามไปเรื่อยๆจริงๆหนิงก็เพิ่งได้มีโอกาสอ่านแชทเขาก็จะมีส่งอัปเดตมาเป็นพักๆแต่ว่าด้วยความแชทไลน์มันเยอะหนิงก็ชอบอ่านทีเดียวเลยแล้วก็จะไม่ค่อยได้ไปตามดูอัปเดตเท่าไหร่เพิ่งได้มาอ่านตอนที่มันมีข่าวขึ้นมา